เฮ้ยพวกมึงนอนกันยังวะ
ยัง
อีโฟแม่งนิ่งไปเลยอ่ะมันเป็นหาอะไรเนี่ย
ใส่ไม่ง่วง
กูนอนไม่หลับกูเปิดไฟโคมไฟสลัวสลัวนะมึง
เออเออเออ
เดี๋ยวกู เออเดี๋ยวกูส่งเปิดไฟก่อนไอ้เหี้ย เออ นอนนอน นอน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  เหี้ยง่วงแต่ว่าแม่งกระสับกระส่ายนอนไม่หลับยังไงไม่รู้
เอ๊ะโฟมมึงทำอะไรวะ ทำไมยังไม่นอนเนี่ยมึงไปทำอะไรอะ โฟม จะหนีกูไหมเนี่ย มึงทำอะไรของมึงเนี่ย มึงทำอะไรเนี่ย เฮ้ยโฟม โฟมมึงมึง มึงไอ้โฟม
โอ้ยอะไรของมึงเนี่ยกูกำลังจะหลับได้ที่เลยไอ้เหี้ย
อะไรวะ
แม่งลืมกล้อง เอาไงวะเนี่ยโอ้ยสัตว์เอ้ย คือแม่งเพื่อนกูไปไหนหมดวะเหี้ย เอาแล้วกูไอ้เอ้ย ที่สั่นหมดแล้วเนี่ย โอ้ยเหี้ยพี่จ๋าเฮ้ยจ๋าเฮ้ย เฮ้ย โอ้ยโฟม เหี้ย กูทำอะไรอยู่เนี่ยแม่งเอ้ย โอ้ยกูไม่เอาแล้วไอ้เหี้ยหนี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 